อัปเดตครับผม ที่อื่นไม่ขายสดนะที่นี่ขายสดได้นะครับผมที่ Gpx เชียงรายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเช็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Tuscany สีเทานะครับ นี่ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะคันนี้จบอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับพร้อมส่งฟรีให้ด้วยนะครับ ทางร้านลดให้นะครับราคานี้ก็คือพร้อมทะเบียนภาษีพรบนะครับลูกค้าไม่ต้องได้จ่ายเพิ่มนะครับแถมให้ครบหมดเลยพร้อมหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ อ่า หรือใครที่อยากจะผ่อนนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะฮะขอแค่ลูกค้าทำงานประจำอายุงานสี่เดือนขึ้นไปนะก็สามารถออกรถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับผมลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่เชียงรายพะเยานะฮะหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับสามารถสอบถาม Jakree ได้นะครับทางร้านมีไฟแนนซ์อยู่นะครับแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ได้อยู่จังหวัดที่ Jakree ได้แจ้งเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยนะเพราะว่าทางร้านยังไม่มีไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะครับผมแต่สามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นจาก Jakree ได้นะครับว่าออกรถต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละไฟแนนซ์เนี่ยคือเอกสารใช้ใกล้เคียงกันนะฮะเหมือนกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็พร้อมจะส่งให้ลูกค้านะคันนี้เดี๋ยวเราไปส่งให้พรุ่งนี้นะครับผม ตอนนี้รถก็สีเทานะครับสั่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ตอนนี้ก็ติดจองไปแล้วบางส่วนนะฮะรอส่งมอบลูกค้านะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบ Full Digital แบบนี้เลยนะครับกุญแจถ้ากรณีลูกค้าซื้อสดหรือว่าจัดกับไฟแนนซ์ธนาคารหรือ leasing นะครับท่านจะได้ไปทั้งสองดอกเลยนะครับแต่กรณีถ้า ใครนะครับที่ติดประวัติแบ็คลิสต์นะฮะหรือบูโรเนี่ยทางร้านก็มีทางเลือกให้ก็คือผ่อนกับทางร้านโดยตรงนะฮะทางร้านจะไม่เช็คประวัติบูโรนะครับแต่ต้องใช้เงินดาวน์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนค้ำอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับแล้วก็กุญแจท่านจะได้แค่หนึ่งดอกนะครับอีกหนึ่งดอกทางร้านต้องขออนุญาตเก็บไว้นะครับกรณีลูกค้าผ่อนครบแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาเอาเล่มเขียวนะครับพร้อมกับกุญแจอีกหนึ่งชุดได้เลยนะครับ สีนี้ก็เป็นสียอดฮิตนะฮะขายดีนะครับ เดี๋ยวให้ คุณเสือนะครับพนักงานขายใหม่นะอ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับนี่ก็น้องเสือนะครับมาแทนผมนะ <laughs> นี่ ไฟเลี้ยวสวยๆเลยนะครับ ระบบไฟรอบคันก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับผมไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ สว่างทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ นี่ สว่างชัดแจ๋วนะครับผม หลังจากนี้นะครับท่านที่อยู่เชียงรายนะครับท่านที่อยู่เชียงรายถ้าเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับอาจจะไม่ได้เจอ Jakree แล้วนะครับผมต้องขออภัยนะครับอาจจะต้องเจอกับน้องเสือแทนนะครับผมน้องแสงก็มาแทนผมนะครับผมมาอยู่ที่ประจำสาขาบ้านใหม่เลยนะครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวน้องเสือก็จะไปทำช่องของตัวเองนะฮะฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้า สร้างช่องชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับผมผมต้องขออภัยนะเพราะว่า ผมอย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับ ว่าต้องได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้มาถ่ายรีวิวรถแบบนี้แล้วนะครับ ผมอ่าก็ใครที่ติดตามผมไว้นะครับ ก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ไปเห็นรถต่างประเทศเนี่ยเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทำให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้ชมกันนะครับ ผมพร้อมกับ ถ่ายชีวิตประจำวันของ Jakree นะครับ ว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม Jakree ไว้ด้วยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับโทรสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์หกหก หนึ่งสองหก หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับผมโอเค สวัสดีครับ